ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะทำการตั้งเวลานะครับ นาฬิกาของรถ Isuzu นะครับ เป็น เครื่องเล่น ที่ติดมากับรถทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จนะครับ เราก็ตั้งตัวชั่วโมงก่อนนะครับ ก็คือกดตัวนี้ 2 นิ้วนะครับ กดค้างไว้นะครับ ตัวนี้แล้วก็กดตัวนาฬิกา นี่นะครับ2 3ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ เราตั้งชั่วโมงเสร็จนะครับ เราจะมาตั้งตัวนาทีก็เลื่อนมาตัวนี้นะครับ ตัวที่2กดค้างเหมือนเดิมครับ ก็กดนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เวลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปล่อยแค่นี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ